สวัสดีครับวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่อธิบายถึงโหมด Laying Mode จากคำสั่ง Multi Staircase นะครับซึ่งจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับคือรูปแบบที่ 1 On Table นะครับซึ่ง รูปแบบนี้ก็คือเป็นการกำหนด บันไดในแต่ละช่วงนะครับก็เราสามารถที่กำหนดได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการวางแบบ point นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือก จุดในการวางได้จากในชิ้นงาน 3D ได้เลยทันทีนะครับในขั้นตอนแรกนะครับเรามาดูในโหมดแรกก็คือโหมด Table นะครับลำดับแรกเราจะทำการเลือก ตัว Frame Coordinate เบื้องต้นนะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับจากนั้นเราจะทำการเพิ่ม add flight นะครับโดยเราสามารถคลิกขวาที่ตัว N นี้ก็ได้หรือเลือกที่ พื้นที่ว่างแล้วเลือก add flight นะครับจากนั้น ก็กำหนดนะครับความยาวของบันไดแล้วก็ความกว้างตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนบันไดได้นะครับ มากกว่า 1 ขั้นขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราปรับมาเป็น Top View ตัวนี้โดยข้อมูลที่ได้แสดงเห็นณขนาดนี้นะครับก็จะอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสูงของตัวบันไดแล้วก็ global constraint ที่เรากำหนดค่าเข้าไปนะครับถ้าหากเรามีการปรับความยาวให้มันยาวขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า ตัว 2D Graphic เนี่ยก็จะทำการอัปเดตตามหรือในกรณีที่มีการเพิ่มบันไดเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ extend มาทางซ้ายหรือทางขวาพวกนี้นะครับก็ทำได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ในแต่ละช่วงบันไดสามารถที่จะปรับความกว้างองศานะครับหรือการเพิ่มเข้าไป step หนึ่งได้อย่างอิสระง่ายดายนะครับมาถึงโหมดที่2นะครับก็คือ โหมด point นะครับซึ่งในโหมด point นี้ก็ เราจะมี ตัว 3D ไว้นะครับซึ่งเปรียบเสมือนว่าเป็นอันนี้เป็นชั้นที่2แล้วกันนะครับก็ point เนี่ยเราก็ทำการเลือกที่ตัว 3D model ได้เลยนะครับโดย จุดแรกที่เลือกก็คือจะเป็นจุดที่อยู่ในตำแหน่งบันไดขั้นที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็ ในลำดับถัดมาเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับในแต่ละ จุดของตัวชิ้นงาน 3D ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในขั้นสุดท้ายในตำแหน่ง point สุดท้ายก็จะเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องการวาง layout ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกรูปแบบได้นะครับว่าจะเป็น left center หรือว่า right นะครับก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังสามารถที่จะ offset ค่า gap พวกนี้เข้าไปได้นะครับหรือในกรณีที่ต้องการเพิ่มนะครับ จำนวนขั้นบันไดนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มได้อย่างอิสระนะครับโดยการคลิก add เพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ